มาเลย โอ้โห เปิ้นก๋านเนาะ อย่างจะนั้น หันเขาไก๋ปุ้นเนาะ ก๋านมาเลยลูก ก๋านมาเลย เร็ว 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 โอ้ ก๋านนี่ผ่อกำละ มันจะไปยากอย่างจะนั้นนะ มันขี้คร้านก๋านเหรอ หมานะ เอามาเร็วๆ ยกแข้งสูงเหีย ยกเนี่ยหยัง เอามาเนี่ย น้ำเหนือ เอาละ เดี๋ยวปีนลงปุ้นละ เอาละ ว่าแล้ว ยกต๋ายกับแข้งนั่นละ มันจะยกเนี่ยหยังแข้งนั่น เปิ้นนึกก๋านยกแข้งยกขาสูงเหีย ก๋านมาเร็วๆ พอละ พอเยียะละ ก๋านดีๆ เนี่ยลูกเอ๋ย น้ำเหนือ ก๋านดีๆ ลูก มันขี้คร้านจะอั้นละกะ เปิ้นบอกหื้อก๋านยกแข้งยกขาเหีย พอละ พอละ เออ เดี๋ยวปีนความลงหั้นแล้ว พอหยานั่นไขลับแล้วนะ หาวแล้วนะ หาวมางามหมด เอาหนาว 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 ว่าหาวมางามจะไหวละ หาวไหมละ หาว หันว่าแล้วก็น่านะ